W D Dom I know get the
อันนี้ fruit
Foot
แปลว่า
แปลว่า
ผลไม้
ผลไม้
อ่ะมีตัวอะไรบ้าง F
F
อ่ะมาดูนักเรียนมาดู R
R
U
U
I
R
T
T
fruit
Foot
แปลว่า
แปลว่า
ผลไม้
ผลไม้
โอเค มาถัดมา อันนี้
โอ้เท้าหันเท้าหันเท้า
อันนี้อะไรครับ
W D
strawberry
W D
มีตัวอะไรบ้าง S
S
T
T
R
R
A
A
W
W
B
B
E
E
double R
W R
Y
Y
อ่านว่า
R
strawberry
W D Apple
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 มีตัวอะไรบ้าง
A apple
A A
A apple
โอเค A มีตัวอะไรบ้าง A อ่านก่อน สะกดก่อน สะกดก่อนเร็ว
W D
A
S
double P
S W D
double P ก่อนเร็วอ่ะเรียนกันต่อ อันนี้ผลไม้อะไรนะครับ
Apple
Apple โอเค
Apple
มีตัวอะไรบ้าง
A
A
P
double P
W P
L
L
E
E
อ่านว่า
Apple
apple โอเค
Apple <laughs>
นี่นะคะ นี่กลับมาค่ะนักเรียน อันนี้คืออะไร
จีดง
ส้ม
ดง
สะกดมีตัวอะไรบ้าง
ตะโกน
O
O
R
R
A
A
N
N
G
D
E
E
อ่านว่า
R
orange
I
orange
I
แปลว่า
แปลว่า
ส้ม
ต้ม
โอเค อันนี้อะไร
ตานะ
นาน่าอ่ะสะกดมา B
ตะโกนมา B
A
A
N
N
A
A
N
N
A
A
อ่านว่า
อันว่า
banana
อันมามา
banana
มามา
<laughs> แปลว่า
แปลว่า
กล้วย
กล้ว
โอเค
ย
ถัดไป
กล้วย
อ่ะอันนี้ถัดไปอะไรครับ
แบบ
grape
แหว
สะกดยังไง มีตัวอะไรบ้าง G
G
R
R
A
A
P
P
E
E
S
S
อ่านว่า
R
grape
แบบ
แปลว่า
แปลว่า
องุ่
อากูน
น โอเค Next next อันนี้ครับอะไร
แตงโม
แตงโมอ่ะภาษาอังกฤษเรียกว่า ภาษาอังกฤษเรียกว่า watermelon
มาจะแตงโม
watermelon
มากัน
<laughs> มันพูดยากใช่ไหม มันมีหลายพยางค์ใช่ไหมอ่ะสะกดมาครับ สะกดมา W อ่ะสะกดมาลูก W สะกด watermelon ให้หน่อย W
W
A
A
T
T
E
E
R
R
M
M
E
E
L
R
O
O
N
N
อ่านว่า
R
water
Water
melon
Melon
แปลว่า
แปลว่า
แตงโม
แตงโม
โอ เค อันนี้ อันนี้ลูกแพรนะ
แผล
แพร
แผล
ครับ สะกดให้แม่หน่อย มีตัวอะไรบ้าง P
แม่ P E
E A
A
R
R
pear
P
โอเค หมดหรือยัง
What do you mean water?
หมดหรือยังนะ หมดแล้ว หมดแล้ว อันนี้ออกัสก็อ่านไปแล้ว สัตว์เลี้ยงในฟาร์ม
<laughs>
Farm animal
One animal.
Farm animal
One animal.
อ่า มีตัวอะไร Cow.